อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์จัดเต็ม
อย่าลืมกดติดตาม YouTube วันบันเทิงนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณผู้ชมค่ะเราไปดูเบื้องหลังของละครกันบ้างดีกว่าเรื่องนี้เลย เลดี้บานฉ่ำ พาไปดูฉากบู๊ค่ะของนางเอกเรื่องนี้อย่างมารีเบรินเนอร์นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามีสองสิ่งนี้ เธอจะรอดมาได้แน่นอน จะเป็นอะไรไปหาคำตอบพร้อมกันในเมาท์หลังเลนส์
เมาท์หลังเลนส์
พูดได้จริงเหรอ
ในละครเลดี้บานฉ่ำใช่ว่าจะมีแต่หนุ่มๆที่เขาโชว์บู๊กันเท่านั้นนะคะ เพราะว่านางเอกอย่างมารีเบรินเนอร์เนี่ยก็หนีไม่พ้นเช่นเดียวกัน แต่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เรี่ยวแรงมันก็เลยอาจจะน้อยหน่อย เพราะแค่บู๊ take แรกก็ทำเอามารีถึงกับต้องพึ่งหมอนวดประจำตัวเลยล่ะค่ะ
นวดนวดหยุดหยุดนวดเส้นกดจุดเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวเกร็งเดี๋ยวผ่อน
อืมเป็นไงครับน้ำหนักมือพอดี
ดีมากเลยค่ะชอบคนแบบน้ำหนักมือแรงๆ
นางเอกบูธช่องวันเบอร์หนึ่ง เราต้องดูแลหน่อย
ดูรอบเดียวก็เหนื่อยแล้วหอบหอบกลับมา
และด้วยความที่ต้องวิ่งแล้ววิ่งอีก วิ่งวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น เห็นที่ว่าแค่นวดอย่างเดียวมันคงไม่พอ ก็เลยต้องขอตัวช่วยเพิ่มเป็นยาดม แต่มันไม่ใช่ยาดมธรรมดานะคะ เพราะมันเป็นยาดมที่พิเศษพิเศษที่หนุ่มตรีเขาซื้อมาให้ด้วยความเป็นห่วงนั่นเองล่ะค่ะ
ถึงกับพกยาดมไว้ติดตัวเลยเหรอ
ตีซื้อมาให้
อ๋อเหรอ
หรือว่าต้องใช้หรือว่าต้องใช้
ผู้หญิงอะเนอะไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายแล้วเขาแบบมีอาการวิงเวียนศีรษะเยอะเราก็เลยซื้อยาดมมาฝาก
แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง ว่ายังเป็นห่วง
โอ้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 ยดูแลเอาใจใส่กันดีดีขนาดเนี้ย อยากจะเกิดเป็นมารีซะแล้วสิคะเนี่ย โอ้ยรู้สึกหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมมาค่ะตรีจ๋า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
หน้ามืด
อ่ะเอาเอาถังออกซิเจน
ไม่ โอ้ยอยากได้ยาดมจากน้องตรี เขาคือมารีเขารอดมาได้เพราะยาดมแล้วก็การนวดคลึงใช่ไหมคะแต่ยาดมนั้นพระเอกเราเป็นคนให้ไง
ครับ โอ้ยน้องตีเดินมาแค่ยกเสื้อขึ้น ผมว่าคุณก็ตื่นแล้ว
ขาอ่อน
เอาเราติดตามแล้วกันครับสำหรับละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยฮะว่าคู่นี้เขาจิ้นจริงๆ
ใช่
ทั้งในกองแล้วก็นอกกอง
ถูกต้อง
มีให้ยาดมยาดมด้วย
เออเพราะฉะนั้นรอติดตามให้ได้นะคะ เลดี้บานฉ่ำโดยเฉพาะคืนนี้สองทุ่มสิบห้านาทีกำลังเข้มข้นค่ะ